Mixed green 5ครับ
ทำอะไรทำอะไร
ก็โต้ผูดเลยแล้ว
ทำอะไร
จากนั้นก็
นี่แครอทนะนี่ไอ้นั่นนะผูดเลยแล้ว
Red onion จิมมี่
อ่าน
step ที่3คือ
อยู่ไหนวะ
หาไม่เจออยู่นะครับ หาไม่เจอครับอ๋อไก่เต๋าครับไก่สมชายนั่นเอง มันคือไก่สมชายนะครับ
ใส่ไข่โตโต้ใต้น้ำมันเลยใส่ไข่เสือ
การทำงานมี step ครับ ต่อไปเป็น honey dressing นะครับ อ้าว ตีออน
อ่อนครับสีอ่อน
ตามด้วยเพจแช่เย็น
พูดด้วยพูดด้วยเว้ย
ผมไม่เป็นเว้ย
ไม่มีใครพากเลยอะ
ปีพักเลยผ่านนั่งลุงกัน
บ้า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  บ้าได้ การทำอันนี้สลัดแล้วมาวันนี้มาเป็นพี่น้อง ขั้นแรกเรามาใส่ mixed green ลงไป แล้วทำได้ บอกเลยใหญ่กูเลยลงโรโรร่าล่างลุงแล้วแหละ บอกแล้ว
ไม่ได้ลงหา
เดี๋ยวโนลงนั่งลงโนล่าขึ้นแล้ว นะครับขั้นต่อไปเราจะหั่นไก่เต๋าแล้วก็นำ mixed green อันนี้สลัด red onion คลุกด้วยกันแล้วก็ใส่จานนะครับ ใส่จานลงไปกรรมวิธีในการทำก็ไม่ยากครับสามารถเอาไปทำกินที่บ้านได้นะครับ เสร็จแล้วเราใส่จาน ขั้นต่อไปเราจะใส่ อะไรวะ
เร
ใส่ red pepper นะครับ6ชิ้น ใส่ red pepper 6ชิ้น
อ้าว มาอันนี้
Orange 6ชิ้น
โหลดกันตั้งนานนะครับ
ใต้ผงแล้ว ก็ว่าเฮย
แอน
honey salad อ้าวต่อใส่ pecan
เอาโนลาโนลา
ว่าปันลัดตอนใส่โนอพีแค่ลงไปแล้วก็ร้อยใจนะน้องเอ <laughs> ผ่านไว้ผ่านไว้ <laughs> แล้วได้กินมาดิ <laughs> เดี๋ยวใจกันเลย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับดูคน